สวัสดีครับผมวันนี้ช่างต้นจะให้มาดูเหรียญกันนะครับ อันนี้เหรียญครุฑนะครับผม เห็นไหมครับเหรียญครุฑ เหรียญครุฑนะครับตัวนี้นะครับเหรียญครุฑ นะครับ เป็นเหรียญ9เหรียญนะครับเหรียญครุฑเป็นเหรียญ9เหรียญนะครับผม ผมจะให้ดูชัดๆนะครับเป็นเหรียญครุฑ9เหรียญนะครับผม สภาพ ก็ เก็บไว้นะครับผม เป็นเหรียญครุฑ9เหรียญ5บาทนะครับผม2515นะครับ เหรียญครุฑ9เหลี่ยม2515นะครับผมท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมนะครับ จะบินหน่อยนะครับผมเหรียญครุฑ9เหลี่ยม นะครับ ของรอ9ของเรานะครับผม นะครับ เหรียญครุฑ9เหลี่ยมนะครับ2515ครับเป็นเหรียญใหญ่นะครับ9เหลี่ยมนะครับ ผมต่อไปผมจะให้ดูนะครับผม อันนี้จะเล็กหน่อยนะครับ <coughs> อันนี้เหรียญครุฑ1บาทนะครับเป็นเหรียญกลม2517นะตัวนี้1บาท2517นะครับผมนะ เป็นเหรียญกลมนะครับผม2517นะครับ นะเป็นเหรียญนิกเกิลนะครับผมนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามว่า สอบถามราคาขายยังไงนะครับผมนะผมให้เช่าให้ขายนะครับผมขายนะครับผมนะครับ ปี17นะครับปี17 1บาทนะครับ2517นะ อันนี้เป็น2517นะครับผมนะ ต่อไป ผมก็จะให้ดูเหรียญ5บาทนะครับ5บาทของร9เป็นเหรียญใหญ่นะครับนี่เหรียญใหญ่นะครับ5บาทเป็นเหรียญครุฑเหมือนกัน5บาทเป็น2520นะครับ2520นะครับตัวนี้ เป็นเหรียญ5บาทครุฑนะครับ นะครับเหรียญใหญ่นะครับผม เห็นไหมครับจะมี เนื้อทองแดงขอบเหรียญจะมีเนื้อทองแดงเห็นไหมครับ แล้วก็เหนือนิกเกิล นะครับ ตัวนี้เหนือทองแดงก็อยู่ 75% นะครับนิกเกิลก็จะอยู่ประมาณ 25% ครับเป็นร9นะครับท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้ นะครับต่อไปเหรียญ1บาทนะครับ 1 บาทตราแผ่นดินพ.ศ. 2505นะครับ1 บาทตราแผ่นดินจะเหรียญเล็กหน่อยนะครับตัวนี้ นี่ครับ เป็นของรัชกาลที่ 9พ่อหลวงของเรานะครับผมนะ เหรียญ1 บาทนะครับผมนะ ครับ1 บาทผมมีอยู่2505มีอยู่4 เหรียญนะครับ1 บาทนะครับ ท่านใดอยากเก็บสะสมไว้ก็เอาไว้ให้ลูกหลานก็โทรเข้ามาสอบถามราคากันได้เลยนะครับผมนะ ต่อไปเหรียญ10 บาทนะครับผม เหรียญ10 บาทนะครับ จุฬาลงกรณ์ปลนะครับผม ฝั่งขวาก็จะเป็นภูมิพลอดุลยเดชปลเหมือนกัน ส่วนข้างบนนะครับ จะเป็น เขาเรียกอะไร เป็นยอดเหมือนกับดาบนะครับสามยอดเรียกอะไรนะผมจำไม่ได้คาถาหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับ อันนี้เป็นร5กับร9นะครับ คู่กันนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็น เขียนว่าประเทศไทยนะครับ10 บาทนะครับผม 17 กุมภาพันธ์พ.ศ. 2444นะครับถึง 2544นะครับผมตัวนี้เป็นเหรียญ กรมที่ดินนะครับผมเหรียญ100 ปีกรมที่ดินนะครับ ใครสนใจก็โทรมาสอบถามราคากันได้เลยนะครับ เหรียญ100 ปีกรมที่ดินนะครับผมนะ ครับ เก็บสะสมไว้นะครับผมนะ ต่อมาผมจะให้ดูเหรียญนี้นะครับ สวยงามครับเหรียญนี้นะ สวยงามมากเหรียญจะใหญ่หน่อยนะครับตัวนี้31 มิลลิเมตรนะครับตัวนี้ เหรียญบาทหนึ่ง นะครับ เหรียญบาทหนึ่งนะครับ เขียนว่าสยามนะครับ ฝั่งซ้ายข้างขวาเขียนว่าราชการนะครับ เขียนว่าราชการ ที่5นะครับ เป็นตัวหนังสือเลข5ตัวหนังสือสั้นนะครับ เป็นรัชกาลที่5นะครับผม นี่ครับผมให้ดูเลยนะครับ เห็นไหม เหรียญใหญ่นะครับเหรียญใหญ่ รัชกาลที่5นะครับ เห็นไหมครับพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับพ.ศ.นะครับเดี๋ยว บาทหนึ่งนะครับเหรียญบาทหนึ่ง เดี๋ยวผมหาพ.ศ.ก่อนนะครับผม เดี๋ยวนะครับ จะหา พ.ศ. ให้ท่านดูนะครับผม เป็นเหรียญบาท 1 นะครับ รัชกาลที่ 5 นะครับ รัชกาลที่ 5 นะครับ ตัวนี้ไม่มีบอก พ.ศ. ค.ศ. อะไรเลยนะครับผม ไม่มีบอกนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามราคาได้เลยนะครับผมนะ ไม่มีบอก พ.ศ. นะครับผมนะ เป็นเหรียญ ร.5 ขนาดใหญ่ 31 มิลนะครับผมนะ ดูฟันเฟืองนะครับผม ฟันเฟืองเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ สวยงามนะครับ ฟันเฟืองนะครับ นะครับ ต่อไปให้เหรียญดูเหรียญอินโดจีนนะครับผม อันนี้เหรียญอินโดจีนนะครับผม เห็นไหม เหรียญอินโดจีนนะครับผม เป็นเหรียญหัวหนามนะครับ ปี 1830 นะครับ ปี 1830 น่าจะเป็น 1830 นะครับ ข้างหน้าจะเขียนว่า อินโดนะครับ อินโดเห็นไหมครับ อินโดชาย อินโดจีนนะครับ อินโดจีนนะครับ ภาษาอังกฤษผมไม่เก่งนะครับ อินโดจีนนะครับ ฝรั่งเศสนะครับผม อินโดจีนฝรั่งเศสนะครับ ตรงกลางจะเขียนว่า plus อะไรเนี่ยครับนะ ดีคอมเมิร์ซนะครับ นะครับ เห็นไหม เขาจะมี double TRE นะครับ 0.999 เอ้ย 0.900 นะครับ ไพนะครับนี่ 27 S S 27 GP เอ้ย GR นะครับ นะครับ เห็นไหมครับ ท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับผมนะ เหรียญอินโดจีนนะครับหรือเหรียญหัวหนามนะครับที่เรียกกันนะครับ พ.ศ. 1830ใช่ไหมครับ ผมก็นะ1830นะครับ เหรียญนี้ท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับผมนะ นะครับ เป็นเหรียญอินโดจีนนะครับผมนะ นะครับ ต่อมาเหรียญบาทผมจะให้ดูนะครับเหรียญบาท เป็นเหรียญเรือสุวรรณหงส์1 บาทไทยนะครับผมตัวนี้ นะ1 บาทไทยนะครับเดี๋ยวดูพศก่อนนะครับ เป็นเหรียญ1 บาทไทยพศ2520เหมือนกันนะครับ2520เหรียญบาทหนึ่งเหรียญ1 บาทไทยนะครับ นะครับ สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมดูให้ดูสตังค์นะครับ ตอนนี้ผมแช่ไว้นะครับ แช่น้ำให้มันกัดเหรียญ กัดคราบสนิมออกนะครับผม ท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับต้องการเหรียญแบบไหนนะครับผมนะ เหรียญเก่าๆนะครับผมเก็บสะสมไว้นะครับ เอาเก็บไว้ลูกหลานนะครับผม เหรียญสตังรูนะครับผมเหรียญสตังรูนะครับ เหรียญสตังรูแต่มีเหรียญหนึ่งนะครับสึกแล้วนะครับ เห็นไหมครับ2480ครับเหรียญนี้สตังรูนะครับ ส่วนเหรียญนี้ไม่เห็นนะครับมันสึกแล้วนะครับจะพลิกให้ดูนะครับผม ด้านหน้า นะครับ เห็นไหมครับ1สตางค์ครับเป็นเหรียญ1สตางค์นะครับสยามรัฐนะครับ เป็นเหรียญ1สตางค์นะครับ นะครับเป็นเหรียญ1สตางค์นะครับผม ตรงกลางนี่เป็นอูฐนาโลมนะครับผมเห็นไหมครับ นี่ครับท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมนะ ผมขายนะครับผม นะครับ วันนี้จะมาแพงแต่วันข้างหน้าอาจจะแพงครับ เหรียญสตางค์นะครับ ผมจะให้โชว์ จะให้ดูกันนะครับเหรียญ จะแตกต่างกันนะครับเห็นไหมครับไซส์จะแตกต่างกันนะครับผม นะครับ ผมจะให้ดูนะครับ แตกต่างกันนะครับ เห็นไหมครับ ท่านใดสนใจก็ แคปเลยนะครับชอบเหรียญไหนนะครับผม นะครับ ผมจะพลิกให้ดูนะครับ พลิกให้ดูนะครับผม นะครับเห็นไหมครับ ท่านใดชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม วันนี้ผมเอาเหรียญให้ดูนะครับผมครับขอบคุณมากครับที่รับชมสวัสดีครับผม